วันนี้เนี่ยลูกมดเนี่ยเขาจะมาสอนให้แม่แต่งหน้าก็เป็นการเต็มอย่างนี้
ค่ะปลุกผิวให้ตื่นอ่ะฉีดค่ะ
อืม ต้องไม่โดนอีกไม่โดนหน้านะคะลูกขา
ยังไงคะนักเรียนฉัน
<laughs>
อันนี้เป็นสูตรนะคะ
นี่เขามีสูตรนะคะ
ทำยังไงผิวจะสวยฉ่ำวาวทั้งวัน
อ่า
ไม่ drop ต้องมาเรียนค่ะ
นี
อันนี้เป็นรองพื้นสูตรผีบอกนะคะ
่ น่ะ
เห็นไหมแต่ผิวมันสวยจริง
มีมี มีคนแอบมาดูค่ะมันเป็นเล่นไปนะ
สวยเลยนะคะคุณนา
ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกๆคะวันนี้นะคะแม่อุ๊นะคะมากับลูกมดเอ็กเมคอัพนะคะวันนี้เนี่ยลูกมดเนี่ยเขาจะมาสอนให้แม่แต่งหน้าสำหรับขนาดไหนคะลูกที่จะมาสอนวันนี้
แบบชีวิตประจำวันค่ะแม่ออกไปทานข้าวไปพบปะเพื่อนเพื่อน
อ่า อืม
ช่วยเหลือตัวเองได้ในวันที่แบบหนูไม่ว่าง
อ๋อนี่นะคะก็คือ
ในเดี๋ยวย้ำนะคะในกรณีที่หนูไม่ว่างนะคะไม่ใช่แต่งแต่งหน้าเองเนี่ยสวยแล้วลืมหนูนะคะ
อ่ะ หนูไม่ว่าง อ๋อเหรอคะแต่บอกเลยนะคะเดี๋ยวนี้นะคะคิวทองมากค่ะแม่ก็เลยจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเอาแบบว่าเบสิกง่ายๆเนาะออกไป่แล้วเหมือนกับไม่โทรมอ่ะ
ใช ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าอะไรบ้าง
มาดูนะคะว่าแบบผลงานแม่อูแต่งหน้าตัวเองโดยมดเอ็กเมคอัพสอนจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
ใช่
อันดับแรกนะคะ
จ้ะ
เริ่มที่สเปรย์ก่อนค่ะ
โอเค
ฉีดนะคะ
การเพชรผิวใช่ไหมคะอาฉีดอืม
แม่ฉีดกระจายฉีดปุ๊บเอาใหม่นะคะคุณแม่ฉีดฉีดอย่างนี้นะคะปึ๊บ
นี่คะอ๋อนี่อ๋อเอาใหม่นะคะ อ๋ออืมอืมอ่าไหนเดี๋ยว
เป็นการเตรียมผิวนะคะปลุกผิวให้ตื่นอ่ะฉีดค่ะ
การอ่าเป็นการเต็มอย่างนี้ อืมอืม ต้องไม่โดนอีกไม่โดนหน้านะคะลูกขา
ยังไงคะนักเรียนฉัน
<laughs> เริ่มต้นใหม่นะคะเพราะไม่เคยทำเองไม่เคย
อ่ะไม่ไม่กด โอเค
อืมอืมทำให้ผิวตื่น
อ่าเสร็จแล้วแม่ก็ตบตบให้มันแบบเออซึมซึมเข้าหน้านิดนึง
อ่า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  อ๋อนี่นะคะเขาหมายถึงว่าให้ผิวตื่นใช่ไหมอืมอืมอืมอ่าโอเคนะคะอ่ะต่อมาอะไรคะ
ใช่อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมผิว อันดับต่อไปเป็นแบบว่าเป็น essence นะคะคุณแม่อันนี้เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ
ค่ะค่ะ อ๋อ
อ่าสองหยดก็พอผิวคุณแม่จะแล้วคุณแม่ก็
สองอ่ะ สองหยดนะคะนี่นี่นี้อืม
โอเค นวดเบาๆนะคะ
นวดเบาๆให้ทั่วหน้าอืมเงี้ยเงี้ยใช่ไหมคะ
ให้ทั่วหน้า ใช่ค่ะให้มันซึม
อืมให้มันซึมให้ทั่วหน้านะคะเอาต่อมานะคะก็เป็น
เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะการแต่งหน้านะคะจะให้ผิวมันออกมาสวยเป๊ะการเตรียมผิวนี่สำคัญมากนะคะแม่ใช่
อืม อ๋อเหรอ โอ้ตายนี่ไม่เคยรู้เลยนะเพราะแม่นี่เป็นคนที่รู้กันอยู่แล้วว่าเวลาแต่งหน้านี่คือเร็วมากจะไม่เคยเตรียมผิวเลยนะอ่ะต่อมาค่ะ
อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะห้าจุดทั่วหน้า
อ่า ห้าจุดหนึ่งสองสามนี้ทั่วหน้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะอ่าให้ทั่ว
อืม เหมือนเดิม
นี่ค่ะอ่าน่ะพร้อมละพร้อมละผิวพร้อมละ
ต่อไปเป็น เป็น primer นะคะ
ค่ะ
อันนี้
primer คือช่วยเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ช่วยเบลอรูขุมขนค่ะแล้วก็ทำให้แบบรองพื้นืติดทนขึ้น
อ ม อืม
อันนี้ต้อง warm ก่อนนะแม่
อืม
อืมแล้วแม่ก็ทาบางๆ
ค่ะ
ที่ผิว
อืม
แล้วก็บางๆอย่างนี้
บางๆอืม
ใช่ มันก็จะช่วยแบบเบลอรูขุมขน
อืม
ทำให้แบบ รองพื้นแบบ
ดูแบบว่าเนียนเนียนติดทนนาน
ติด ใช่ ติดทนนานมากขึ้น
อือหืออ่ะนี่ค่ะการเตรียมผิวเห็นไหมคะของแม่เสร็จแล้วนะคะดูแล้วมันเหมือนกับว่าผิวของแม่นี่เขาเรียกอะไรอ่ะแบบชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น
ชุ่มชื้น ขั้นตอนต่อไปค่ะ
อ่ะขั้นตอนต่อไปค่ะอ่ะเรามาแต่งตากันก่อนใช่ไหมลูกอ่ะ
ใช่อันนี้ก็ใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะแม่ป้าย
จ้ะ
บางๆที่ที่ตา
อืม อืม โอเคไหมคะ
ใช่ใช้มือ
ใช้มือเกี่ยอ
เกี่ยวๆอย่างนี้ให้ทั่วกับตาบางๆต่อไปแม่ก็ใช้ใช้แป้งฝุ่น
ืม
แม่มีแป้งฝุ่นใช่ไหมแม่ก็ใช้แป้งฝุ่น
มีมี
แล้วแม่ก็อย่างเงี้ยทาที่ตาอย่างนี้
อืม
ทาให้มันแบบเซ็ตอะเซ็ตตัวอะฝั่งนั้นแม่ทาเอง
อืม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  นี่ค่ะก็ใช้แป้งฝุ่นนะคะนี่ทากลบที่ตาเมื่อกี้ที่เรา
เพื่อเป็นการแบบ primer ที่เราลงไปเมื่อกี้ให้มันเซ็ตตัวก่อน
อืมอืม
ก่อนที่เราจะลง eyeshadow stick นะคะ
อืมอืมอืมแล้วน่าดูนั่นเลยนะฉ่ำวาวเนาะฉ่ำวาว
ต่อไปเป็น eyeshadow stick นะคะ แม่ลงแค่แบบครึ่งเปลือกตาก่อนนะเดี๋ยวหนูลงให้ดูก่อนฝั่งหนึ่ง
อืม อืม
ปึ๊บ แม่ลงจากแบบว่าชิดขนตาเลย
อืม
ไปถึงชั้นตาแม่
โอเค
เสร็จแล้วแม่ใช้นิ้วเกี่ย
ได้
blend อ่ะแม่ลอง blend ดู
เบรน
ใช่
อันนี้คือเหมือนคล้ายๆเป็นรองพื้นใช่ไหมลูกอ่าเป็นรองพื้น
ใช่ จะทำให้อายแชโดว์ติดยาวนานทั้งวันขึ้น
อืมเนี่ยเป็นเหมือนเป็นตัวรองพื้นที่เราก่อนจะลงอายแชโดว์
อ่าอ่ะฝั่งนั้นแม่ทำเอง อุ้ยโอเคเก่งมากค่ะนักเรียนของดิฉัน
ใช้ได้ใช่ไหมคะอืมเสมอเลยเสมอ
ต่อไป จะเป็นสีพื้นก่อน
ค่ะ
ในการสอนแต่งหน้าของแม่วันเนี้ยที่หนูสอนคือหนูสอนแบบที่เป็นโทน
ค่ะ
makeup ที่แม่ชอบแล้วก็หนูแต่งให้แม่ประจำอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าเวลาแม่แบบว่าไปข้างนอกแบบไม่ได้แบบซีเรียสมากอะไรอย่างนี้แม่ก็จะได้แบบว่าแต่งเองได้
อืม แต่งเองได้นี่คือโทนของแม่เลยนะที่แม่ชอบค่ะ
ใช่เป็นโทนของของที่แม่ชอบขั้นตอนนี้คือลงลงเหมือนเดิม
ค่ะ อืมลงเหมือนเดิม
ใช่แต่เป็นฝุ่นอะ
อ่ะ
ใช่ เสร็จแล้วก็แม่ blend ข้างบนให้มันแบบฟุ้งๆขึ้นไป ไม่ให้มันเป็นขอบ
อืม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 กระจายกระจายใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ก่อนเลยชั้นแรก
อืม
ทีเนี้ยถ้าแบบชั้นที่สองถ้าแม่อยากให้มันเข้มอีกแม่ก็ค่อยแบบ
เข้าไปเติม
เพิ่ม layer ขึ้นมาอีก
อืมอืมอันนี้ให้มันฟุ้งๆไปก่อน
อันนี้แม่ลงแค่ครึ่งตา จากนี่มาหานี่แค่ในชั้นพับตาอย่างเงี้ย
อืม
ต้องตรงไปเห็นไหมมันจะพอดี
เออมันจะดีชั้นตาพอดี
ชั้นตา อืม อืม
อืมอืมทำไปเล่นไปนะ
ใหญ่
อืมอืมคุณอู้นี่มีหมดนะคะอุปกรณ์อายแชโดว์ ซื้อตามหมดเลยทุกอย่างนอกจากว่าไอ้ตัวที่ขั้นตอนบำรุงผิวก่อนเนี่ยไม่ค่อยมี
แต่ตัวบำรุงผิวเนี่ยคือแบบก็ไม่ได้ซีเรียสทั้งหมดว่าว่าจะเป็นแบบตัวที่หนูใช้ก็คือเป็นมอยเจอไรเซอร์เป็นกันแดดที่แม่ใช้ที่มัน้เข้ากับผิวแม่ได้อยู่แล้วแต่แค่เพิ่มตัว
อืม อะไรก็ได อ่าเอออืม
primer เข้าไปอีกตัวหนึ่งเพื่อ
อืม primer นี่ก็คือ
มันจะทำให้ผิวแบบเนียนขึ้น
มันเนียนขึ้นอืม
แล้วก็ใช่รองพื้นก็จะแบบว่าติดทนนานมากขึ้น makeup มันจะติดทนนานมากขึ้น
อืมอืมอ่ะต่อค่ะ
อันนี้ไม่ทำอย่างนี้นะไกด์แบบว่าเส้นอายไลเนอร์แม่ดึงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแม่ลง
อืม อืมอืม
บนเส้นอายไลเนอร์อย่างเงี้ย
อืม
แล้ว
อืม
ลากๆฟุ้งๆออกไปอย่างเงี้ย
อืม
แม่สะบัดออกไปอย่างเงี้ยนะ
โอเค
สะบัดสะบัดอย่างเงี้ย
เออสะบัดออกไปโอเค
ไม่ใช่ ห้ามลากจากข้างนอกเข้ามาข้างในเด็ดขาดไม่งั้นนะเส้นมันจะเส้นมันจะใหญ่สีมันจะไม่ฟุ้งกระจายแม่ต้องเริ่มต้นสีจากตรงเนี้ย
อ่ะ ฟูไปเลยอืมอืมอืม อืมอันนี้นะคะก็
แม่แม่ดึงตาอย่างนี้กันนะ
โอเคโอเคตาเราก็ตอนนี้ก็แบบเออ
ฝั่งฝั่งนั้นแล้วฝั่งนี้โอเคแล้ว
ชรานะคะก็จะตกตกนิดนึง
ใช่ ใช่อันนี้มันจะเป็นช่วยให้หลอกตาดูเบาๆเบาๆฟุ้งๆออกไป
อืม
นั่นแหละค่ะ
ตอนนี้คือกำลังแต่งให้ตา
อ่ะพอแล้วแม่
ทาอายไลเนอร์ค่ะให้มัน
อันนี้แหละเห็นไหมอ่ะเพิ่มฝั่งนี้ดูเบาไปอ่ะจิ้มสีนิดนึง
อ่า อ่าเดี๋ยวนิดนึงนิดนึง ตอนนี้นะคะแม่กำลังจะติดตาสองชั้นนะคะเพราะว่าตาของแม่เนี่ยมันจะไม่เท่ากันแล้วก็ชั้นตาเนี่ยพอเริ่มมีอายุเนี่ยชั้นตามันเริ่มจะตกลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมดเขาก็จะช่วยเอาเทปมาติดให้ชั้นตาของแม่เนี่ย
ชัดขึ้น
กว้างขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
แล้วเป็นขั้นตอนที่ยากสุดเลย
ยากมากยากมากพยายามมาหลายรอบแล้วคือยังไม่เคยสำเร็จเลย
อ่ะครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
แม่แม่มองกระจกนะแม่ดึงตาอย่างนี้แล้วแม่แม่ติดให้ตัวโค้งข้างบนเนี่ยมันอยู่สูงกว่าตาแม่มิลนึงอ่ะ
อือหือ อือหือ
อืมหนึ่งหนึ่งเขาเอาไม้บรรทัดมาวัดไหมเนี่ย
อ๋อที่แท้เขาต้องมีพื้นที่นิดนึงโอ้โหเขาติดแล้วเป๊ะมากอ่ะ
คือ ไหนดู ไหนดูสิแม่
อืม อืม
อ่าอีกฝั่งหนึ่งแม่ลองติดเองนะคะ
ได้ค่ะโอ้เป็นขั้นตอนที่บอกเลยนะยากมากทำมาหลายรอบมากจนต้องคืนอุปกรณ์มดไปอ่ะมีทางเดียวค่ะต้องไปทำตาใหม่บีบตรงกลาง แล้วก็
บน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 ขึ้นไปอีกแม่
ขึ้นไปบน อืม
กด
อืมครั้งแรกค่ะครั้งแรกค่ะต้องมีคุณครูอยู่ข้างๆค่ะ ได้ค่ะ
เห็นไหมเลิศ
อืม อาจจะมีแบบยับยับตรงนี้นิดนึงอย่างว่าแหละครั้งแรกครั้งแรก เดี๋ยวนะคะ
แม่ทีเนี้ย
อือฮึ
อายไลเนอร์นะแม่ทำเหมือนขั้นตอนฝุ่นนี้เลยนะแม่ห้ามเกลี่ยจากข้างในมาข้างนอกสมมติอย่างนี้นะอ่ะ
อ่ะ โอเค อืม
แม่เกลี่ยอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วแม่ก็ลงให้มันหายมาในนี้ได้เลยเพราะว่ายังไงมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วอ่ะแม่ลองทำฝั่งนั้นเอง
อืม อืม ต้องให้หล่นลงมาเลย
สมมติว่าแม่จะเอายาวแค่ไหน
อ่า
แม่ก็หล่นลงมาเลยสมมติแม่จะแค่นี้แล้วแม่ก็หล่นลงมาในเทป ใช่ อ่ะอ่ะแม่ลองลอกออกดู
อ่าอืม
ปึ้ง แทนแทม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 เห็นไหม้
แทมแทมโอ ยใช่
สวยเลยเหมือนหนูกรีดให้เลย
อื ม
มันต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวไกด์แม่แทมแทม
นะคะ แทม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 
แทม
อ้าวก็เกือบอยู่เกือบอยู่เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่เราก็เติมไป
อ่า เกือบเกือบ ใช่ ลบๆปัดๆออกไปแบบให้มันเงาเงาให้สีมันจางๆออกไปอ่ะ
ให้มันเงาอ่าอ่าอ่า
ได้นะ
ได้ นี่ไงมันก็เริ่มเฉียวๆแล้วอืมเอานะคะตอนนี้ถึงขั้นตอนดัดขนตาบอกเลยนะปกติจะเป็นคนดัดขนตาไม่เป็นเลยวันนี้ลูกมดเขาจะมาสอนค่ะอ่ะ
เดี๋ยวนะคะขอชมก่อนนะคะฝีมือการกรีดอายไลเนอร์ นี่เห็นไหมใครกรีดอายไลเนอร์แล้วหางไม่สวยนะคะมาเรียนนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ต้องมาเรียนนะคะเขามีเคล็ดลับนะคะอืม
เรามีเคล็ดลับนะคะ กรีดสวยแน่นอนหางตาคมกริบแบบนี้แน่นอนแต่ขนตานะคะคุณแม่
อืม ดัดขนตา
เอาให้สุดโคนนะแล้วแม่ก็ อ่าเห็นไหม
อืมขึ้นอยู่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 
นางเลิศขึ้นนาง
เออ
ขึ้นอยู่
ทำได้
แล้วทำไมนางใช้ของดิฉันแล้วแบบว่ามันไม่ขึ้นเหรอเธอ
ลองเรามาใช้ตัวนี้สิคะ ปัดมาสคาร่านะคะ
อ่าต่อมานะคะก็ปัดมาสคาร่านะคะ อ่าเริ่มมีสีสันเริ่มมีสีสันโอ้โหนี่มีผู้ชมชมอยู่รอบข้างเลยนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ในกล้องนะคะวันนี้มีแบบคนมาสนใจร่ำเรียนกันเยอะมาก
จะต้องเก็บค่าสอนเพิ่มนะคะ
นั่นน่ะสิคะ
อะไรอ่ะ มีวิธีปัดไม่ให้เป็นก้อนไหม
ปัดวุฒไปก่อนแล้วก็บางๆก่อนรอบแรก
อืม อืม
อ่าแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่อยค่อยมาย้ำถ้าอยากให้มันแบบหนาหรือว่ายาวขึ้น
ค่อยๆไปเรื่อยๆอืม อือหือค่อยๆปัดไปก่อนนะคะลูกไปปัดไปไปเรื่อยๆเบาๆก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยมาเติมเติม
อืม ใช่ ถ้าเกิดมันเป็นก้อนก็เดี๋ยวใช้แบบ
เออเพราะแม่อะปัดมาทีไรเป็นก้อนทุกที
หวี เดี๋ยวจะใช้หวีเนี่ย
โอเคไหมคะ
เสร็จแล้วในในส่วนที่มันเป็นก้อนใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยแม่ใช้หวีเนี่ย
อืม
หวี
หวี
หวีให้มันแบบก้อนมันออก
ระวังมันโดนหัว
อือหือ
ระวังค่อยๆนะแม่ระวังมันจิ้มตา ใช่หวีเข้าไปเลยเกาะตรงไหนที่เป็นก้อนๆก็ สวยเลยนะคะคุณนา พอเราแบบว่าแต่งตาเสร็จก่อนแล้วใช่ไหมทีเนี้ยแม่ก็มาดูว่าแบบว่าใต้ตรงใต้ตาตรงไหนมันแบบมันเลอะเทอะมันมีอะไรหล่นลงมาหรือเปล่าแม่ก็ใช้
ค่ะ อืม
cotton bud แบบว่าเช็ด
แล้วอ่า
clean อะไรให้สะอาดก่อนที่เราจะลงรองพื้น
อืม อ่า
อ่า มันก็จะง่ายกว่าเพราะเราแต่งตาก่อน
อือหืออืม อ่าแต่งตาก่อนตอนนี้แต่งตาเสร็จแล้วนะคะนี่ขั้นตอนของคุณมดนี่คือเขาชอบให้แต่งตาก่อน
ต่อไปเป็นเป็นการผสมรองพื้นนะคะคุณแม่
จ้ะจ้ะ
ตีตีตีวนให้มันเข้ากัน
วน ตีตี
ใช่เป็นการวอลลงใช่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลย
อือหืออือหือ
อันนี้เป็นสูตรนะคะ
นี่เขามีสูตรนะคะ
ทำยังไงผิวจะสวยฉ่ำวาวทั้งวัน
อ่า
ไม่ drop ต้องมาเรียนค่ะ
นี
อันนี้เป็นรองพื้นสูตรผีบอกนะคะ
่ น่ะเขาจะมีเปิดคลาสสอนนะคะใครสนใจ ดี เอ็ม เข้าไปหาเขาเลยนะคะรองพื้นของเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้รองพื้นอย่างเดียวนะเขาจะมีตัวส่วนผสมถ้าใครมาเรียนเดี๋ยวเขาจะบอกอันนี้ผสมเพื่อให้เอ่อรองพื้นติดทนนานหรือยังไงคะหรือไม่ให้มันแตกอ๋อไม่บอกอีกเห็นไหมอ่ะเราก็ต้องบอกว่าไม่บอกนะคะอืมก็แตะเลยไหมคะ
แม่วนไปเลยเลย ไม่บอกค่ะ เป็นสูตรค่ะ แม่เอาบางๆให้แนบไปกับผิวหมดเลยให้แนบแม่แม่ปาดอย่างเงี้ย
อืม
ให้แนบไปกับผิวเออใช่
อืมอย่างนี้อืม
ก่อน
อ่า
ปาดไปอย่างเงี้ยค่ะให้มันแนบผิวที่สุดให้มันกลืนไปกับผิวห้ามเยอะนะคะรองพื้นยิ่งหนายิ่งแคร็กนะคะ
อืม อืมอืม เพราะของเราไม่จำเป็นต้องหนาค่ะอืมอืม
ระหว่างมัน ใช่ อ่ะ แม่ลงฝั่งเดียวกันนะแล้วก็เดี๋ยวหนูจะให้เปรียบเทียบใต้ตาใต้เตอ
นี่นะคะลูกๆขาก็เป็นรองพื้นนะคะที่คุณมดเป็นผีบอกค่ะเขาไม่บอกใครนะคะว่าเขาผสมอะไรบ้างดูสิคะเขาบอกว่าให้ลงไปเลยค่ะแม่ขนาดแม่นี่แกยังไม่ได้เปิดเผยนะเดี๋ยวไปไปเปิดเผยกันหลังกล้องอืม
ข้างไหนลงแล้วคะ
นี่นี่ข้างนี้ลงแล้วค่ะกับข้างนี้ยังไม่ได้ลงนะคะนี่มาเทียบกันดูสิคะอืมเห็นไหมคะบอกเลยนะว่าไม่ต้องลงเยอะแกบอกนี่นี่ลงไปเลยค่ะ
นั่นแหละกวาดไปจนมันหมด
นี่กวาดไปเลยค่ะกวาด
จนรองพื้นหมดจากแปรงห้ามแบบ
อืม
แล้วตรงไหนที่เราจะปกปิดแล้วค่อยมาแบบ layer tap tap ได้
อ่าอ่าอ่าอืมอืมอืม
เห็นไหมแต่ผิวมันสวยจริง
มีมี มีคนแอบมาดูค่ะ
อยากรู้ไง
อืมอืมอืมรู้สึกวันนี้แต่งหน้าเป็นวันที่สวยที่สุดนะเนี่ยแต่งเองนะหมายถึงแต่งเองนะ
แม่แม่แม่ระวังไปโดนรอยอายไลเนอร์ที่
โดนตา
อ๋อโอเคโอเค
ต้องอันนั้นเราแต่งสวยงามแล้วนะคะเราแค่สอนแต่งนะคะเราไม่สอนแก้นะคะ
แต่งสวยแล้ว ค่ะ โอเคค่ะโถ
ใครทำเลอะต้องแก้เองนะคะ
ใจร้ายค่ะ
แล้วที่เหลือก็มาทาคอค่ะ
อืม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 
เห็นไหมแม่ เราสูตรนี้มันเลิศจริงๆแล้วมันจะแบบ
อืมอืมมันจะเนียนเนาะเออมันจะเนียนนี่นี่
เนียนเนาะแม่เนาะ เห็นไหมขนาดแม่ทำเองยังไม่ถึงแบบเนี่ยไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ อืมอืมเนี่ยเนียนเลยนะคะแล้วก็ที่เหลือนะคะค่อยมาทาคอ
อืม
อืม สวยมาก
ผิวเลิศ
เลิศนี่ถ้าใครอยากรู้สูตรนะคะรองพื้น ดี เอ็ม ไปนะคะมาสมัครเรียนใช่ไหมคะตอนนี้กำลังจะเปิดสอนนะคะตัวต่อตัวนะคะมาเลยค่ะสวยมากทุกคนสวยไหมคะคอมเมนต์มาบอกแม่ด้วยนะคะอืมต่อมาค่ะ
ถ้าแม่อยากหน้าเด็กแม่ต้องปัดช่วงบริเวณแค่นี้เป็นแก้มเด็กอย่าให้มันกระจายใช่แค่เนี้ย
เออเออ อย่าย้อยลงมาอืม โอเค
อ่ะ
คุณครูเขาบอกนะคะปัดแก้มเนี่ยอย่า
ถ้าอยากให้เด็ก
มาอยากให้เด็กนี่ปัดตั้งแต่ตรงนี้นะคะลงขึ้นมานี่ค่ะอย่าให้ลงย้อยมาที่ปลายจมูกนะไม่งั้นจะแก่เลยแก่แล้วแก่เลยอ่ะอืมนี่แกกำชับเลยนะคะนี่นี่ตรงนี้เลย นี่ ตั้งแต่ตาดำเขาบอกตั้งแต่ตาดำแล้วอยู่ข้างบนอย่าลงมาข้างล่างเลยนะคะเพราะแม่นิสัยเนี่ยบางทีชอบปัดมาถึงปลายจมูกนี่นะคะแล้วก็มากดตรงช่วงนี้นะคะให้มันเข้มๆนิดนึงถ้าอยู่บริเวณนี้เขาบอกว่าจะดูอ่อนเยาว์
ใส่จมูกนิดนึงดูเป็นผิวเด็กโอเคพอพอค่ะจะแรงมาก
อืม โอ้ดูดีเนาะ
ถ้าอยากได้จมูกแคบขนาดไหนก็ให้เข้าไปใกล้ๆสันจมูกเท่านั้นอ่ะฝั่งนั้นนะ
อืม อืมอืม ต่อไปนะคะก็
เป็นไฮไลท์
เป็นไฮไลท์จมูกนะคะนี่ถ้าเพื่อให้จมูกมันพุ่ง
ลงตรงใช่ ใช่
ปกติพุ่งอยู่แล้วก็ให้มันพุ่งเข้าไปอีกค่ะ
ตรงไหนเราอยากพุ่งเราอยากให้มันสว่างก็ลงได้
อืม อืมอืม
หน้าผากโหนกแก้มอย่างนี้เฉยๆจุดเล่นแสงอ่ะฝั่งนั้น
อืม อ่าฮะ ยังไม่จบนะคะยังไม่จบ
มีการเซตแป้งแล้วค่ะอ่ะแป้งฝุ่น
อืม ออกมานะคะ
เซตแป้ง
อันนี้เนี่ยแม่เอาแป้งฝุ่นค่ะมาตบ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 
นิดนึง
นะ
การ setting
setting ต่อไปนะคะทาคิ้วค่ะ
ระบายตามคิ้วแม่อันนี้แม่สักมาอยู่แล้วไง
ใช่
มันก็จะง่ายหน่อย
เรื่องหน้านะคะต้องยกให้คุณมด X Make Up ใช่ไหมคะแต่เรื่องคิ้วสักคิ้วนะคะมือหนึ่งของแม่ก็มีนะคะ เอ็ม นวพลเดี๋ยวแม่จะขึ้น ไอ จี ให้เลยนะคะใครอยากสักคิ้วนะคะ
จุนย่า
นี่ค่ะ ดี เอ็ม ไปหาลูก เอ็ม ได้เลยค่ะเขาจะทำให้เราเนี่ยมีโครงคิ้วและเวลาทาคิ้วเนี่ยนะมันง่ายขึ้นมากๆนี่นี่นะคะ
มานี่ เขียนคิ้วเขียนคิ้ว เกือบ ฉันกับคุณแม่ก็พูดอยู่ฉันก็จะ
อืม นี่ค่ะเห็นไหมคะ
จุนย่าก็จะดึงกล้อง
โครงคิ้วเรามีอยู่แล้วเราเอาแบบฝุ่นเนี่ยนะเป็นฝุ่นเนี่ยนะมาปัดปัดนะ
สีเห็น ใช
นิดเดี่ยวเลยมันจะง่ายมากแล้วมันจะทำให้ดูคิ้วเนี่ยเป็นธรรมชาติ
อืม
สวยเลยทั้งสักคิ้วมาก็ง่ายพอมาเจอคนนี้มาสอนแต่งหน้าง่ายไปหมดเลยทุกอย่าง
ต่อไป
ต่อไป
เป็นการปัดคิ้วเพื่อให้มันเส้นคิ้วแบบเรียงตัวเป็นธรรมชาติ
อืม
คนนี้เรียนไหมคะ เรียนค่ะเห็นไหมคนนี้ก็จะเรียนจะมีความวัยรุ่นมากขึ้นธรรมชาติขึ้น
อืมใช่
สวยเลยอะแม่
เหรอคะ
แต่งได้แบบเนี้ย
เหรออืม
ไปงานได้เลย
อืมอืม
อ้าว
นี่นะคะนี่คิ้วเห็นไหมบอกแล้วว่าคิ้วแบบพอมันมีโครงแล้วมันแต่งยังไงมันก็ง่ายเนอะลูกเนาะอืมต่อมานะคะเขียนตาล่างนะคะด้วยตัวนี้เหมือนเดิมที่แม่เคยลองพื้นตอนแรกๆค่ะ
ใช่ ต่อไหม เหมือนข้างบน
อ่าข้างบนนะคะ สวยมาก
ตกงานแล้ว
<laughs> เขาบอกเขาตกงานแล้วค่ะเขาบอกเขาตกงานแล้วค่ะ
ไม่น่าเผลอตัวมาสอนเลย แล้วก็แม่ก็ใช้สีเดิมเหมือนเดิมหมด
อือหือ
เนี่ยทับอันล่างที่ทาไว้เมื่อกี้หมดเลย
เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้นี้ที่เรารองพื้นข้างล่างไว้ใช่ไหมคะแล้วก็มาทับอีกทีนะคะ
เหมือนฉันแต่งให้เดะ
อืม อืมเดี๋ยวต่อนะคะด้วยเติมหางนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะปัดขนตาล่างนะคะ อืม
ถ้าเป็นก้อนก็เหมือนเดิมค่ะ
ใช้แปรง
ใช้แปรง
แปรงหวีค่ะแปรงหวีนะคะมาเกี่ยค่ะ
สวยจนฝนตกเลยเห็นไหมคะ
นั่นน่ะสิคะสวยจนฝนวันนี้ฝนตกนะคะ
ต่อไปลิปค่ะอ๋อขั้นตอนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเห็นไหมคะผลงานคุณอูเป็นไงคะ
อืม <laughs> ดีไหมคะ
ลูกฉันจะตกงานหรือเปล่าคะ
อ่าเป็นไงคะทุกคน
อ่าเดี๋ยวจะทาลิปกันนะคะ
แต่งเองได้เลยค่ะไปงานไม่ต้องจ้างคุณมดแล้วถูกไหมคะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกที่ไม่มีปัญหาก็คืออายไลเนอร์มันไม่มันไม่ได้เท่าหนูเขียนใช่ไหมแต่ตอนนี้มันมีมีเคล็ดลับแบบว่า
เออมันไม่มันไม่เฉีย เออเห็นไหมสวยเนาะอืม
จุดใต้ตำตอที่แบบทำให้คุณอูเขียนกรีดหางตาได้สวยคมขนาดนี้
อืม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  ตาด้วย สีตาที่เอามาลงเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยลงยังไงมีอุปกรณ์ครบหมดเลยนะแต่ไม่ได้ใช้แบบที่เขาลงเลยนะมั่วไปหมดเนี่ยเพิ่งรู้เออซื้อเหมือนกัน
เพราะซื้อเหมือนกันหนูใช้อะไรนะก็ซื้อตาม
ใช่ซื้อตามแต่ก็เอาวางไว้เพราะใช้ไม่ถูกจนกระทั่งวันนี้ค่ะรู้สึกว่าเออเราเริ่มใช้เป็นละ
เสร็จแล้วก็จบด้วย setting spray นะคะคุณอูฉีดแบบ
ค่ะ
ให้ทั่วหน้านะคะ
ชุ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 อ่า
อ่า
อ่าค่ะก็จบแล้วใช่ไหมคะแต่งหน้าเสร็จแล้วเขาก็ต้องมีจบด้วยสเปรย์เหมือนเดิม
ใช่เพื่อแบบว่าให้เครื่องสำอางติดทนนานมากขึ้นื
อืม อ ม
ฉ่ำไปไหมคะ
ฉ่ำไปนิดนึงนะคะลูกๆคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็ซึมค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะหายไปค่ะ
เดี๋ยวรอรอแห้งค่ะแป๊บหนึ่ง
นะคะ อ่ะลูกๆคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สำหรับ finish look การแต่งหน้าของแม่ฝีมือลูกมดเอ็กเมคอัพค่ะนี่ค่ะเก่งไหมคะคุณครู
เก่งมากค่ะผลงานนักเรียนประทับใจค่ะ
ผ่านใช่ไหมคะ
ผ่านค่ะ
โอ้นี่เขาให้ผ่านนะคะถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่คะวันนี้
ให้เต็มสิบไปเลยค่ะ
ว้ายตายแล้ว
สิบสิบสิบ
รอคะแสดงว่านักเรียนเก่ง
น้อง น้องมดเตรียมตกงานนะคะเนี่ย
อ๋อเตรียมตกงานเพราะนั้นทุกคนนะคะอยากแต่งหน้าสวยเหมือนแม่แล้วรู้เทคนิคอะไรดีๆนะคะมาเลยค่ะ ดี เอ็ม มาหาลูกมดมด X Make Up ค่ะรับรองแต่งหน้าเก่งแน่ๆ
ค่ะ ก็จะแบบว่าในการออกไปใช้ชีวิตประจำวันก็จะง่ายขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่ อ่าถูกถูกแล้วเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองเพราะบางครั้งนี่แม่บอกเลยออกไปในแต่งหน้านะไม่ค่อยกล้าถ่ายรูปเท่าไหร่นะถ้าจะถ่ายรูปก็คือต้องใส่แว่นแต่ถ้าแต่งได้แบบนี้นะโอ้โห
โอเค
คงแบบอืมแป้นแหลมใส่กล้องเลยค่ะนะคะประมาณนี้แล้วกันนะคะลูก
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะไปเลยค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน